โสดเหรอ
โสดครับพี่
จีบไหมเบสน่ะ
เออนะ
จีบไหมน้องเบส
เบนไม่ได้จีบครับเป็นเพื่อนเพราะว่าเป็นเพื่อนมานานแล้วอะก็ไม่ได้รู้สึกแบบ
ทำไมวะ
แต่มันก็มีนะมันหมายถึงว่าความผูกพันหรือความที่แบบเราอยู่ใกล้ๆกันมานานมันก็จะทำให้แบบ
อืม
turn ไปได้หรืออะไรเงี้ยเรามีความแบบ
เดี๋ยวตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเดิมนะ กับเบส
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนดีกว่า
แต่ก็รู้สึกว่าสนิทขึ้นดีกว่าสนิทมากขึ้น
อ่าโอเคโอเค
อ่ะถ้าสมมติถ้าตอบแบบดาราที่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มีโอกาสที่แบบว่า
อ่า
จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไหมคิดว่า
โอ้ผมไม่เคยตอบผมตอบบอกว่าไม่ได้เพราะว่าจริงๆไม่อยากให้คนคาดหวังดีกว่า คือมันจะมีคนที่แบบว่าคาดหวังมากว่าอยาก
อืม
อือฮึ
ให้เป็นจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วถ้าผมพูดอย่างนี้ก็ยิ่งคาดหวังไปอีกแล้วถ้าไม่ได้เป็นอ่ะแล้วเขาก็จะเสียใจก็เลยมองว่าอ่ะถ้างั้นก็ดูไปอย่างนี้แหละ
อืม อืม เออ
ก็อยู่ทรงเนี้ยทุกคนอย่างที่เห็นใน YouTube
อืมถ้าเป็นก็เป็นเอง
เป็นก็เป็นเองใช่ใช่ใช่งั้นก็เป็นเองไม่เป็นอะไรพี่แต่หน้าเขิมจัดเลยอ่ะ
อืม
คนที่ลุ้นน่ะไม่ใช่ใครเลย